โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ พิมจะพาทุกคนไปเที่ยวอิตาลีตอนเหนือกันค่ะ เป็นทริปที่พิมรอคอยแล้วก็เฝ้าฝันว่าอยากจะมาทำทริปแบบนี้นานแล้วนะคะ ซึ่งทริปนี้เราจะเริ่มกันที่โรม เซียนา ฟลอเรนซ์ ซิงเควเตเล่ เวโรนา โคโม และจบกันที่มิลานค่ะ ทริปนี้พิมใช้เวลา 12 คืน 13 วันนะคะ ยาวนานมาก จะบอกว่า plan แน่นจุกๆ ถ้าใครกำลังจะไปเที่ยวอิตาลีตอนเหนือนะคะ รอจดแล้วก็ตามแผนพิมพ์มาได้เลยค่ะ
Hello, this is Prima. ถึงอิตาลีแล้วค่ะ ทริปนี้เราจะเดินทางกับพี่จ๋านะคะ ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 10 กว่าวัน แล้วก็จะเดินทางจากโรมไป
เซียนาไปฟลอเรนซ์ไปซิงเควเทเล่แล้วก็โคโมแล้วก็มิลาน
นี่คือการเดินทางของเรานะคะ ซึ่งเป็นทริปแบบคล้ายๆ feel road trip ของพิมพ์ครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เมืองที่พี่จ๋าไม่เคยไปด้วยใช่ไหมโอเค ก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ Oh my god ลิฟต์จิ๋ว
เขาบอกว่ามีลิฟต์นะ
นี่คือเรามาแบบพัก Airbnb นะคะทุกคน
ลิฟต์แบบสไตล์ยุโรป
นี่แบบสไตล์
หลังจากเช็คอินเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บที่พักเสร็จเราก็รีบมาหาข้าวเที่ยงกันเลยค่ะ ฝนตกฉ่ำๆกันเลยค่ะ เดินมาไม่ไกลจากที่พักมากเราก็เจอร้านนี้ที่ยังเปิดอยู่ตอนเที่ยงนะคะ และนี่คือ Trevi Fountain ค่ะทุกคน แต
ไม่มีน้ำ
่
แล้วที่โยนเหรียญให้ใครอะ
เหรียญที่เตรียมมาไม่ได้ใช้ เศร้านะ
ตามนั้นเลยค่ะทุกคนเราก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้เราค่อยลองมากันใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เขาทำการล้างสระกันอยู่ เราก็เลยมาหาเจลาโต้ยอมใจค่ะ เจลาโต้อิตาลีจะเยียวยาทุกสิ่งเองค่ะทุกคน
No, no, thank you. เอาวิปครีม
ร้านนี้ก็คือเราเจอข้างๆ Trevi Fountain เลยค่ะ หาง่ายมากๆ ไงเพื่อนๆก็ลองมาตามกินดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่โคโลเซียมกันต่อค่ะ แต่ว่ามาเที่ยวโคโลเซียมวันฝนตกเนี่ย ช่างไม่ฉ่ำใจเอาซะเลย แต่ก็เอา feel เสพบรรยากาศก็พอค่ะ จริงๆพิมเคยมาอิตาลีครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เคยมาโคโลเซียมครั้งหนึ่งก็เลย ครั้งนี้ก็ถือว่ามาเพิ่มเติมบรรยากาศที่ขาดหายไปแล้วกันค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่จัตุรัสเวนิเซีย
แต่เนื่องจาก
ท้องฟ้าขมุกขมัวมากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปค่ะทุกคน เราก็เลยไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ วันแรกอาจต้องจบเพียงเท่านี้เพราะว่าอากาศฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ Morning เช้าอันสดใสที่โรมค่ะทุกค้น
กาแฟลาเต
เช้านี้นะคะ เราตั้งใจจะมากิน breakfast ที่วิหารแพนทีออนค่ะ ไม่ใช่กินที่นั่นนะ แต่กินข้างหน้าที่นั่นเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็น spot ถ่ายรูปที่พิมจะแนะนำให้ทุกคนมากินคาเฟ่ที่นี่แล้วก็นั่งถ่ายรูปมุมนี้เลยค่ะ อากาศแบบนี้สิคะถึงจะได้ feel มาเที่ยวอิตาลีหน่อย พร้อมกับครัวซองนุ่มๆ ไส้เยิ้มๆ แบบนี้มันดีมากค่ะทุกคนแนะนำมากๆ ให้มาคาเฟ่ข้างหน้านี้เลยนะ แล้วเนื่องจากเมื่อวานเราก็เลยคุยกันว่าเราต้องมาซ้ำ Trevi Fountain แบบตอนที่มีน้ำค่ะทุกคน เราก็เลยเดินจากแพนทีออนมาที่ Trevi Fountain ระหว่างทางที่เดินมามันให้ feel แบบ touristy เที่ยวเมืองโรมสุดๆ และแล้วเราก็เจอ Trevi Fountain แบบมีน้ำพุแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็หามุมถ่ายรูปกันเลย อาศัยช่วงจังหวะช่วงชิงแบบระหว่างที่คนเขาแบบหลบออกไปแล้วเราต้องไปจองที่ตรงนั้นเพื่อถ่ายรูปให้มันแบบ spot คนน้อยที่สุดนะคะทุกคน แล้วเนื่องจากเมื่อวานเราติดใจเจลาโต้ร้านข้างๆตรงนี้นะคะเราก็ต้องมาซ้ำอีกทีค่ะ
ซ้ำรอบสอง
แล้วมื้อเที่ยงวันนี้เราก็ฝากท้องกันไว้ที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพิมจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะ ก็วันนี้อยากกินซีฟู้ดสดๆค่ะทุกคน แล้วมันสดสะใจเรามากจริงๆ การมาโรมอิตาลีเขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลย ก็คือทีรามิสุของเขาค่ะ พิมเพิ่งได้มากินร้านนี้ร้านแรกมันแบบที่สุดทุกคนมันนัวมาก มันแบบมันนุ่มละมุนมาก คือพิมฟินมากจริงๆ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็ไปเที่ยวกันที่วาติกันซิตี้ค่ะ ก็ข้างในจะเป็น feel คล้ายๆพิพิธภัณฑ์แบบใหญ่มากๆ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ พิมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วมันก็ใช้เวลาเดินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าใครเป็นสายชอบพิพิธภัณฑ์เนี่ย จะต้องอินที่นี่มากๆแน่ ช่วงเย็นวันนี้เราก็เลยมาต่อกันที่ Spanish Step ค่ะ วันนี้คนเยอะมากจริงๆ ก็คือแน่นแบบแน่นทุกอนูแน่นทุก step เลย แล้วก็มาเสพบรรยากาศแถวนี้นะคะ แล้วก็เดินช้อปปิ้งแถวๆย่านนี้ แล้วมันก็เป็นที่ที่ใกล้ Airbnb ของพวกเราด้วยค่ะ ก็เลยแบบเดินกันได้เพลินๆไปเลย แล้วก็เสพบรรยากาศโรมตอนกลางคืนไปด้วยเลยนะคะ
หิวกันมาก
แล้วตอนเย็นเราก็ตบท้ายด้วยอาหารไทยค่ะทุกคน
ส้มตำ
และเช้าวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปเซียนากันค่ะ เซียนาเป็นเมืองในจังหวัดเซียนาแคว้นทอสคานาประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นเป็นมรดกโลกยูเนสโกด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเซียนาเราก็จะแวะเที่ยวตามเมืองต่างๆ เพื่อเก็บตาม route ของทอสคานานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่เมืองแรกอาซิซีค่ะ เมืองนี้เขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกเหมือนกันนะคะ เราก็เลยแวะเที่ยวที่เมืองนี้ก่อน เมืองนี้เที่ยวง่ายมากๆ เพราะว่าเขามีถนนเส้นเดียว แล้วก็เดินจากต้นไปท้ายเมืองระยะไม่ไกลมากค่ะ แล้วเราก็จองมื้อเที่ยงทานที่นี่ไว้ด้วยนะคะ
But on the bottom.
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ เดี๋ยวพิมจะเก็บบรรยากาศเมืองอาซิซีมาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเราก็นั่งรถต่อมาที่เมืองเปียนซ่าค่ะ เมืองเปียนซ่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเซียนาในแคว้นทอสคานาอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ของมาแล้วครับเป็นของแบบจากร้านนี้นะคะทุกคน
เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่เที่ยวง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเมืองมันขนาดเล็กมากๆเลยค่ะทุกคน เดินจากต้นหมู่บ้านไปท้ายหมู่บ้าน ขนาดเส้นทางก็คือสั้นมากๆเลยครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็แวะมาถ่ายรูปที่มุมนี้ค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปอีก 2 จุดเช็คอินก่อนที่จะเข้าเมืองเซียนานะคะ 2 ข้างทางระหว่างที่ขับไปในแคว้นทัสคานานี่คือมันสวยมากเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะทุกคน แล้วก็ 2 ที่นี้ก็คือเป็นที่ที่เราตั้งใจจะมาถ่ายรูปก่อนที่จะเข้าเซียนา เป็นจุดที่พิมพ์แนะนำมากๆให้ทุกคนมาเช็คอินนะคะ มาถ่ายรูปกันก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินมันสวยแบบสวยมากจริงๆเหมือนแบบนี้เลยค่ะ จุดตรงนี้คือ Dream Destination ของพิมพ์เลย คือพิมพ์ตั้งใจที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้จริงๆ แล้วก็เราบังเอิญได้ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี แล้วมันก็มองเข้าไปตรงนี้ค่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ภาพมันออกแบบนี้เลย วันนี้เรามาถึงเซียนาตอนค่ำๆกันแล้วค่ะทุกคนก็เมืองก็เซียนาเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าใหญ่มากเราใช้เดินได้เลย เราก็เดินแวะเดินตามจัตุรัส ช่วงนี้เขามีช็อกโกแลตแฟร์ค่ะทุกคน เราก็เลยเดินไปลองกินสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูอร่อยมากๆ
อู้ แกง
ส่วนมื้อเย็นวันนี้เราก็ตั้งใจไปกินร้านอาหารจีนนะคะ อันเนี้ยพิมพ์ตามมาจากอูนอีกทีหนึ่งอูนเขาแนะนำว่าร้านอาหารจีนร้านเนี้ยอร่อย แล้วมันก็อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ก่อนเข้าที่พักพวกเราก็แอบแวะซื้อ
โอ้
Aperol Spritz นะคะซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่พวกเราโปรดปรานนั้นมาก
นิว ไทยแลนด์
ตั้งแต่มาทริปอิตาลีนะคะ พี่จ๋าเป็นคนป้ายยา หยุดกินไม่ได้เลยต้องกินทุกวันค่ะทุกคน Morning ค่ะทุกคนกิจกรรมยามเช้าของพวกเราวันนี้นะคะ ก็คือจะไปออกตามหาครัวซองกับกาแฟกินก่อนออกเดินทางค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าขนมปังร้านนี้แข็งโป๊กมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ กินรองท้องไปก่อนเนาะ แล้วหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเราก็ไปเดินเที่ยวในเมืองเซียนานิดนึงค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทาง เราได้แวะไปดูโบสถ์ที่นี่ด้วยนะ โบสถ์เขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เซียนา เรากลับมาเพื่อสิ่งนี้
เซียนาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ เขาดูมีความคลาสสิกความเก่าในแบบของเขานะคะ เมืองก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลย เหมือนเราย้อนกลับมาอยู่ในเมืองอดีตอะค่ะทุกคน แบบทุกที่มันดูเหมือนอยู่ในหนังไว้หมดเลยอะไม่เหมือนแบบอยู่ในยุคปัจจุบันเลยอะเป็น vibes ที่แปลกดีแต่ก็อบอุ่นนะคะ พิมชอบ เตรียมเดินทางกันต่อไปเมืองฟลอเรนซ์ค่ะ โบกมือลาเมืองเซียนากับวิวจากห้องนอน Airbnb ของพิมนะคะ ไว้พิมจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าจะพาไปเมืองฟลอเรนซ์ ซิงเควเทเล่ และเวโรนาค่ะ
Hello, this is Prima.